หลุยส์ชวนชื่นเปิดตัวลูกชายครั้งแรกพร้อมแชร์วิธีดูแลผู้ป่วยออทิสติก คุณพ่อหัวใจนักสู้หลุยส์ชวนชื่นเปิดตัวลูกชายน้องภูมิภูมิสิทธิ์ครั้งแรกพร้อมเล่าวิธีการเลี้ยงลูกป่วยออทิสติกนานกว่า 20 ปี สาเหตุของการป่วยจนกลายเป็นเด็กพิเศษเกิดจากอะไร และอะไรที่คุณพ่อยังเป็นห่วงลูกชายคนนี้ ผ่านทางรายการคุยแซบโชว์ที่หลุยเป็นคุณพ่อที่แข็งแกร่งมากๆเลี้ยงน้องภูมิมาปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว หลุย 20 ปีนี่เป็นครั้งแรกที่พาน้องภูมิออกสื่อ หลุย เป็นครั้งแรกครับ จริงๆแล้วไม่มีความคิดเลยนะที่จะเอาลูกออกมาแบบนี้บางทีเรากลัวมีผลกระทบกับครอบครัวอื่นที่ลูกเป็นแบบนี้ แต่ผมมองอีกมุมนึงมันถึงเวลาแล้วที่ควรจะพาลูกออกมาเพราะว่าเขาอายุ 20 แล้ว เพราะหลังจากนี้มันจะยากเพราะหลังจากนี้น้องภูมิไม่สามารถเรียนหนังสือต่อได้ เพราะฉะนั้นเวลาที่เหลือหลังจากนี้ไปเราต้องดูแลเขาแบบใกล้ชิดอยู่ด้วยกันทุกวัน บางทีเขาต้องอยู่บ้านไปทำอะไรก็ไม่ได้ ถ้าไปทำงานแล้วเอาเขาไปด้วยได้ผมก็จะไปด้วย ให้เขาได้ไปเจอสังคม เห็นว่า 20 แต่เรียนจบแล้วสอบหลุย หมู่ เห็นบอกว่าอยากให้เห็นโลกกว้าง หลุย ใช่ก็พาเขาไปเที่ยวที่เขาอยากไป เพราะเด็กพวกนี้เขาอยากเห็นอะไรหลายอย่าง ก็พยายามพาเขาไปดูแลเขาตลอดดูพฤติกรรมเขาอันไหนที่เขาทำถ้าไม่ดีเราค่อยบอก ต้องให้เขาทำไปก่อน ในความออทิสติกมีหลายลักษณะนิสัย หลุย ใช่ครับ มีหลายขั้นตอนหลายแบบแยกออกไว้เยอะ อย่างน้องภูมิเป็นแบบไหน หลุย ถือว่าผมโชคดีน้องจะเป็นในกลุ่มอารมณ์ดี กลุ่มไม่ทำร้ายตัวเอง กลุ่มไม่โวยวายไม่ขว้างข้าวขว้างของ มันอยู่ที่เราปลูกฝังตั้งแต่เริ่มเลี้ยงด้วยไหม หลุย ผมว่าน่าจะมีส่วนจากพ่อแม่ส่วนหนึ่ง ถ้าเราไม่ใช่คนเครียดเราสามารถควบคุม ค่อยๆสอนเขาสมมุติสอนเด็กปกติ2 ครั้ง แต่นี่ต้องเป็น100 ครั้งต่อ1อย่าง ระหว่างที่เราคุยกันน้องเขารู้เรื่องไหม หลุย ไม่รู้ครับ การประมวลผลความคิดเขาจะช้าบางทีเราถามอะไรเยอะๆเขาก็จะหยุดงงว่าเขาจะตอบอะไร ต้องระวังเรื่องอะไรบ้าง หลุย ต้องระวังแต่รู้ว่าเขาเป็นออทิสติก เราต้องระวังตั้งแต่ตรงนั้นเลย การเดินข้ามถนนเพราะเด็กพวกนี้ทุกคนมีโฟกัสเดียวสมมุติว่าเขาอยู่ฝั่งนี้เราอยู่ฝั่งโน้นเขาจะเดินมาหาเราเลยโดยไม่รู้ว่าซ้ายขวามีอะไรเราต้องสอนเขาเลยว่ารอพ่อนะ แล้วเขาก็จะยืนรออยู่ตรงนั้นเลย ถ้าผมไปทำงานออกจากบ้านไปก็โทรไปบอกว่าวันนี้พ่อไม่กลับนะ วันนี้พ่อกลับนะ ตอนที่ทราบอาการของน้องเราสังเกตจากอะไร หลุย เด็กพวกนี้จะมีพฤติกรรมที่สังเกตง่ายๆประมาณ 1-2 ขวบเขาจะชอบเล่นของหมุนๆ เช่นพัดลมเพดานเขาจะยืนดูวงล้อหมุน อะไรทำให้เอ๊ะหรือว่าเขามองนานกว่าปกติ หลุย ใช่มองนานแล้วเขาจะไม่ค่อยโฟกัสเขาจะโฟกัสช้าเคยพาไปตรวจที่โรงพยาบาลทั่วไป เขาบอกไม่เป็นไรหรอกเด็กซนปกติ แต่มารู้จริงๆประมาณ3 ขวบผมเลยพาไปโรงพยาบาลเด็กเขาจะมีการดูแลเด็กพิเศษโดยเฉพาะเขาก็บอกว่าน้องเป็นเด็กพิเศษพอรู้ว่าลูกเราเป็นเด็กพิเศษเรารับมือกับสภาพจิตใจของเราขั้นแรกยังไงหลุยสำหรับพี่ไม่คิดอะไรเลยไม่ว่ายังไงก็คือลูกเราไม่ได้คาดหวังอยู่แล้วพี่เป็นพ่อแบบแนวไม่คาดหวังว่าอนาคตลูกจะเป็นยังไงลูกจะทำอะไรพอลูกเป็นแบบนี้ก็ต้องหาวิธีแก้ไขเขาดีกว่าพาเขาไปฝึกพาเขาไปเรียนพิเศษที่เขาสอนกับเด็กด้านนี้โดยเฉพาะคนที่จะรู้สึกวิตกหน่อยคือแฟนเพราะแฟนเขาเป็นบ้านที่ค่อนข้างเรียนตอนเขาท้องเขาจะคาดหวังว่าลูกจะต้องเรียนที่นั่นที่นี่วันหนึ่งเขาก็มีจิตตกะบ้างหน่อยให้กำลังใจกันยังไงบ้างหลุยผมบอกเขาว่ายังไงก็เป็นลูกเราเขาเกิดมาเป็นคนแล้วเราต้องเลี้ยง เขาจะเป็นอะไรก็ได้เราไม่ต้องคาดหวังเราไม่ต้องคาดหวังอนาคตว่าลูกจะมาเลี้ยงเราเป็นแบบนี้ไม่ต้องคาดหวังเห็นว่า5 ปีค่อนข้างยากลำบากเพราะว่าต้องรับมือกับลูกต้องรับมือกับภรรยาด้วยหลุยใช่แล้วก็รับมืออีกหลายอย่างเลยคือสถานที่เรียนจะมีน้อยมากเด็กพวกนี้ในกรุงเทพมีค่อนข้างเยอะเฉพาะเขตมีนบุรีที่พี่อยู่ก็มีค่อนข้างเยอะไปโรงเรียนนั้นก็ไม่ได้โรงเรียนนี้ก็ไม่ได้เพราะเด็กทุกคนต้องสอบครูเขาจะรับต้องดูว่าเด็กเรียนได้ไหมถ้าเรียนไม่ได้เขาก็ไม่รับเหมือนกันแล้วทำยังไงหลุยถือว่าโชคดีน้องภูมิได้เรียนของโรงเรียนรัฐบาลเป็นโรงเรียนร่วมของรัฐบาลอยู่ที่มีนบุรีก็เป็นที่เรียนตั้งแต่ป. 0.1 ถึงหมู่ 6 เลยพี่หลุยมีแนวทางเลี้ยงน้องให้อารมณ์ดีแบบนี้ได้ยังไง หลุยต้องย้ำเขาไปเรื่อยๆถ้าเกิดเขาอารมณ์เสียพยายามเปลี่ยนพฤติกรรมเขาเลย20เรื่องฮอร์โมนก็สำคัญวัยว้าวุ่นเริ่มมาแล้วจัดการยังไงหลุยกับครอบครัวอื่นผมไม่รู้นะผมใช้วิธีเราไม่บอกเขาเรื่องสรีระสื่อที่กระตุ้นเขาเราไม่พยายามหาให้แต่ด้วยวัยของเขา เขาจะมีของเขาเองเขาก็จะมีวิธีการของเขาเขาจะมีตุ๊กตาตัวหนึ่งเขาจะกอดนอนทุกวันถ้าเขาขึ้นไปข้างบน เขาเงียบก็ต้องปล่อยเขาไปจนกว่าเขาจะลงมาเองไม่งั้นถ้าเราไปเดี๋ยวเขาจะตกใจต้องให้เวลาเขาแค่นั้นเองเกี่ยวไหมมีลูกตอนอายุมากมีน้องภูมิตอนอายุเท่าไหร่หลุยตอนนั้นผม40ละตรงนี้เกี่ยวบอกเลยน้องเป็นเด็กหลอดแก้วเป็นเด็กอิกซี่ยุคแรกแรกเมื่อก่อนผมมีลูกยากไปทำหลายโรงพยาบาลไม่ติดไปติดที่ศิริราชณตอนนั้นภรรยาอายุเท่าไหร่หลุยแฟนอ่อนกว่าผม3 ปีก็40เหมือนกัน ก็อายุเยอะเหมือนตอนนั้นคุณหมอได้มีการพูดคุยไหมโดยอายุเยอะสิ่งที่ควรระวังคืออะไร หลุยตอนที่น้องเขาท้องเขาแข็งแรงเหมือนปกติ แต่แฟนเป็นไส้ติ่งแตกตอนท้องก็เลยต้องผ่าไส้ติ่งจริงๆติดแฝดแล้วก็หลุดไปคนนึงเลยเหลือน้องภูมิคนเดียวจนถึงวันคลอดเขาก็คลอดออกมาโดยผ่าแล้วสายรกพันคอเขาขาดออกซิเจนประมาณ2 นาทีผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นสาเหตุนี้หรือเปล่า เห็นว่าการพัฒนาของน้องดีขึ้นค่อยเป็นค่อยไป หลุย ดีขึ้นก็พูดคุยเยอะ แต่ที่น้องพิเศษคือความจำเขาดีมากในการจำคน หลุย ใช่ครับ เขาจะจำคนให้ไปเรียนว่ายน้ำด้วยไหม หลุย ผมพยายามมองเรื่องป้องกันอันตรายมากกว่าพาเขาไปเรียนว่ายน้ำตั้งแต่เด็ก ตอนนี้เขาก็ว่ายน้ำได้ระดับหนึ่ง ซึ่งน้องเขามีปัญหาเรื่องกล้ามเนื้อมัดเล็ก เขาจะควบคุมเร็วไม่ได้ จะถอดกระดุมเสื้อไม่ได้ แต่ก็พยายามฝึก อยากให้ลูกเติบโตไปเป็นแบบไหน หลุย ผมไม่คาดหวังกับลูกอยู่แล้ว แค่ฝึกเขาให้อยู่ในสังคมให้มากที่สุดเท่าที่ทำได้ เท่านั้นพอ อะไรที่พี่หลุยยังห่วงน้องมากที่หลุย ที่ห่วงก็คือเรื่องสุขภาพเรื่องการกินของเขาอย่างน้องเขาไม่รู้เรื่องการขบเคี้ยว ต้องสอนเขาจริงๆ ทุกคนมีการคาดโหมด ผมก็คาดหวังให้เขาดีกว่านี้อีกสัก 10% ลบ 20% ไม่ผลักดันให้เขาเข้าวงการบันเทิงไหม หลุย ไม่ดีกว่าอย่างนี้ไม่ได้ เราเป็นนักแสดงเป็นตลก เราจะรู้อย่างสายันเขาจะรู้แต่นี่ไม่รู้อะไรเลย การประมวลผลไม่ได้สอนเล่นตลกก็ไม่ได้ อนาคตถ้าเราไม่อยู่แล้วเราจะวางแผนน้องยังไง หลุย ผมเป็นคนมีพี่น้องมีเพื่อนมีพวกเยอะก็อาจจะฝากแต่ได้ไม่ได้อีกเรื่องหนึ่งส่วนหนึ่งเราคิดว่ามนุษย์ขนาดคนที่เขาเสียสติเลย เขาหิวเขาก็หาของอย่างน้องเขาหิวเขาก็บอกว่าหิวข้าว ไม่มีใครใจดำไม่หาข้าวให้เขากินหรอก ก็ต้องฝากในกลุ่มพี่น้อง ฝากเขาว่ายังไงบ้าง หลุย ฝากหลานด้วยทั้งชีวิตยกให้อย่าทิ้งเขาแค่นั้นเอง เราไม่มีการคาดหวังอยู่แล้ว เห็นว่านอนด้วยกันยังหอมยังกอดกันอยู่เลย หลุย แต่เขาเกิดจนทุกวันนี้เขานอนข้างผมมาตลอด